ฉันชื่อวาสนา บ้านป่าใกล้กรุง เรื่องขาดแคลน
ภูมิศาสตร์ภาคใต้ของประเทศไทย ภูมิภาคที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู มีทะเลขนาบทั้งสองด้าน คืออ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก โดยภาคใต้มีพื้นที่ประมาณ 73,848 ตารางกิโลเมตร และยาวจากเหนือจรดใต้ประมาณ 750 ถึง 1,000 กิโลเมตร โดยภาคใต้ประกอบไปด้วย 14 จังหวัด ภูมิภาคแห่งนี้มีลักษณะภูมิประเทศหลักๆ คือ เป็นคาบสมุทรยาว และมีพื้นที่แคบที่สุดบริเวณคลองคอดกระในจังหวัดระนองและชุมพร โดยมีความกว้างประมาณ 64 กิโลเมตร โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบริมชายฝั่ง และมีเทือกเขาเป็นแกนกลาง มีเทือกเขาหลักได้แก่เทือกเขาตะนาวศรี กั้นพรมแดนพม่า เทือกเขาสันกลาคีรี กั้นพรมแดนมาเลเซีย เทือกเขาภูเก็ต และเทือกเขานครศรีธรรมราช โดยจุดสูงสุดของภาคได้แก่ยอดเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความสูง 1,835 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล แม่น้ำสำคัญในภูมิภาค แม่น้ำกระบุรี แม่น้ำตาปี แม่น้ำปากพนัง แม่น้ำตรัง เป็นต้น เขตชายฝั่งอ่าวไทย มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบชายฝั่ง ยาวและกว้าง น้ำตื้น โดยชายหาดเกิดจากการยกตัวสูงขึ้น ส่วนฝั่งทะเลอันดามัน ชายฝั่งส่วนใหญ่เป็นโขดหิน หน้าผาสูงชัน และมีพื้นที่ราบน้อย โดยจังหวัดพัทลุงและยะลา เป็นพื้นที่ที่ไม่มีชายฝั่ง โดยภาคใต้มีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี เนื่องจากที่ตั้งที่อยู่ระหว่างทะเลสองฝั่ง และมีภูเขาเป็นแกนกลาง